กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศเดินหน้าสนับสนุนสหกรณ์และผู้ประกอบการไทย จัดโครงการพัฒนาความพร้อมทางการค้าของสหกรณ์ไทยสู่การค้าเสรีหรือ FTA เมื่อวันที่ 28-29 มกราคม 2569 ณ จังหวัดจันทบุรี โดยมุ่งเสริมศักยภาพเพิ่มมูลค่าผลไม้และอาหารทะเลแปรรูป ยกระดับมาตรฐานการผลิต สอดคล้องกับความต้องการของตลาดต่างประเทศ นายทัชยาพล อภิมลเตชบุตร รองอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศระบุว่า การใช้ประโยชน์จากความตกลงการค้าเสรี เพิ่มขีดความสามารถการแข่งขัน และขยายโอกาสส่งออกอย่างยั่งยืน ในงานมีเวทีสัมมนาให้ความรู้ด้านนวัตกรรมการเพิ่มมูลค่าสินค้า และการยกระดับมาตรฐานการผลิตตามหลัก HACCP รวมถึงการเชื่อมโยงความร่วมมือของภาครัฐ เพื่อผลักดันสหกรณ์ไทย สู่ตลาดการค้าเสรี และเสริมเศรษฐกิจฐานรากของประเทศ